Demand ในการเข้าซื้อทองคำเพื่อเป็น Reserve Asset มันเปลี่ยนไป มันไม่ได้เหมือนกับสมัย 3 ปีก่อน
ค่ะไม่เหมือนแล้วค่ะ
3 ปีก่อนเนี่ยทองคำมันก็จะเหมือนกับสินทรัพย์
อืม
เพื่อสวมใส่
อืม
สวยงามเป็นสินทรัพย์เป็นเครื่องประดับ
เป็นเครื่องประดับ ของขวัญ
มีเรื่องของลงทุนเนี่ย 2%เอง
อืม
ตอนนี้มันกลายเป็นต้องเพื่อการลงทุนและเพื่อการ reserve
อืม
ประมาณ 10%
อ๋อ
เฉลี่ย
ค่ะ
บางคนก็กว่า บางคนก็น้อยกว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นมาที่
อืม
10 15 ก็มี
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้ทำให้ demand กับ supply demand มันสูงกว่า
อือฮึ
มันก็ดันราคาทองคำขึ้นมาโดยตลอด
ค่ะ
ถามว่ามันจะแตกกลับไปที่ระดับ 50,000 ไหม
อืม
บอกว่ามันไม่มีสิทธิ์ละเพราะว่าอะไร
อ๋อไม่ละอืม
เพราะว่าธนาคารกลางที่ซื้อเขาไม่ขาย
อืม
เขาถือเป็น reserve แล้วไม่ขายแล้วยังซื้อเพิ่มอีก
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นธนาคารกลางซื้อเพิ่ม
ค่ะ
Hedge Fund ซื้อเพิ่ม กองทุนก็ซื้อเพิ่ม
อืม
คนที่ซื้อเพิ่มคนสุดท้ายคือประชาชนของทุกประเทศ
อื ม